สวัสดีผู้ชมนะครับ ตอนนี้เกม Nikke ก็ครบรอบ 3 ปีไปที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเล่นเกม Nikke ตั้งแต่ที่ช่วงที่เกมเปิดจนถึงระยะเวลาตอนนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าเป็นเกมกาชาที่ดีมากจริงๆ เป็นมิตรต่อผู้เล่นสายฟรีมากเลย แล้วไหนจะระยะเวลาที่เปิดมาแล้ว 3 ปี มีกิจกรรมออฟไลน์จัดงานอีเวนต์อยู่ตลอด แถมทางผู้พัฒนายังบอกอีกด้วยว่ามีแผนจะทำเกมนี้ยาวถึง 20 ปีอีก ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงไหม แต่ก็เชื่อได้อย่างหนึ่งเลยว่าเกมนี้ยังคงไปได้ต่ออีกยาวๆอย่างแน่นอน ส่วนใครที่กำลังสนใจจะเริ่มเล่นเกม Nikke ผมว่าช่วงเวลานี้เหมาะมากที่สุดเลยนะ เพราะมีกิจกรรมครบรอบ 3 ปีแจกค่อนข้างเยอะมาก แต่ถ้าใครมาดูคลิปนี้หลังจากกิจกรรมครบรอบ 3 ปีจบลงไปแล้ว ก็ไม่ต้องเสียดายกับของกิจกรรมที่แจกไปแล้วนะครับ จะไม่เล่นตอนไหนก็ยังตามทันได้นะ เกมนี้ไม่ได้บังคับให้แข่งขันอะไรกันขนาดนั้น ยกเว้นอย่างพวก Solo Raid Boss ที่มีการแข่งขันอันดับเซิร์ฟกัน ถ้าหากไม่ติดจริงจังเรื่องการแข่งขันแย่งอันดับกัน ผมว่าก็เริ่มเล่นได้เลยนะ และผมเชื่อว่าในอีเวนต์ Nikke ครบรอบ 3 ปีนี้น่าจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะอยู่จำนวนหนึ่งเลย กับคนที่เลิกเล่นไปแล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง เอาจริงๆ gameplay ของ Nikke ก็ไม่ได้โดดเด่นมันเร้าใจอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าหากเราได้เล่นไปเรื่อยๆ ก็จะพบว่าจุดเด่นจริงๆของเกมนี้คือเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมาก มีหลากหลายอารมณ์ครบทุกรสชาติไม่ว่าจะในเนื้อเรื่องหลัก เนื้อเรื่องเสริม เนื้อเรื่องอีเวนต์ หรือเนื้อเรื่องจุดอื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึง มันเป็นการรวมเรื่องราวต่างๆ ทั้งการต่อสู้ กู้คืนพื้นผิว ความสัมพันธ์ตัวละคร Nikke ชีวิตแต่ละวัน คือมันเยอะมากจริงๆ อย่างเช่นอีเวนต์ล่าสุดก็ Death Fall ตอนนี้ก็ทำเนื้อเรื่องออกมาได้ดีมากจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจุดจบจะเป็นอย่างไร เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่ก็อยากอ่านต่อมากๆเลย ใครรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์เล่ากันได้นะ ผมอ่านจบแล้วรู้สึกแบบอึดอัดมากเลยอยากระบายมากๆ แต่ก็ขออย่าสปอยนะครับผม เผื่อมีผู้เล่นบางคนเขาอยากอ่านรวดเดียว หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องราวนะครับ คอมเมนต์ความรู้สึกก็พอนะ แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมินิเกมที่ทำออกมาได้สนุกมากเลย เอาจริงๆก็มีทั้งสนุกแล้วก็เฉยๆหรือกินเวลามากก็มีนะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นเพลินกว่าเกมหลักอีก บางคนก็อาจจะเล่นได้ทั้งวันจริงๆก็มีนะ ถ้าเกิดชอบอะ หลังจากเปิดคลิปแนะนำเกมมาสักพักหนึ่งแล้วผมก็อยากจะขอเกริ่นอะไรอีกสักนิดหน่อยก่อนเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้นะครับ ผมขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่สายวิชาการศาสตราจารย์ หรือการคิดคำนวณอะไรเป็นแบบเป๊ะๆหรือเป็นสายบ้านโตนะครับ ผมแค่อยู่ในระดับกลางๆ เล่นชิลๆสมองกล้าม หรือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเป็นลิงนั่นแหละครับ เพราะงั้นผมจะสอนแนะนำอะไรที่เข้าใจง่ายๆ ข้อมูลไม่เยอะนะ มาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า คลิปนี้จะสอนจัดทีมแบบเข้าใจง่ายๆ คนเพิ่งเริ่มเล่น รวดเร็วแล้วได้ประสิทธิภาพสำหรับเล่นในโหมดเนื้อเรื่องหลัก เอาไปไต่หอ หรือจะเคลียร์ห้องจำลองก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ก็อาจจะมีงงกับการจัดทีมมั่งเลยนะ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตัวละครดีๆใน burst 1 burst 2 แล้วก็ burst 3 ตัวละคร burst 1แนะนำให้ดูก่อนว่ามีตัวละครอะไรที่มี skill cooldown burst skill ทีมมั่ง ตัวที่มี cooldown burst skill ทีมก็จะมีไซเลนยายลิเตอร์ลูทดียอดรักวอลุ่มโดโรธีและลาพี่หมวกแดง ลาพี่หมวกแดงเป็น burst 3ก็จริง แต่ใน skill 1บอกเอาไว้ว่า หากในทีมไม่มีตัวละคร burst 1ลาพี่หมวกแดงจะเป็นตัวละคร burst 1ให้แทนนะครับในส่วนนี้ ส่วนสาเหตุที่ต้องมี skill cooldown burst skill ทีมเพราะว่าถ้าหากไม่มีมันจะวน burst ได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเอง แต่ตัวที่กล่าวมามีตัวอันไหนที่มันดีๆมั่งล่ะ ก็ตามนี้เลยครับ ที่แนะนำจริงๆเลยก็จะเป็นน้องไซเลน ยายลิเตอร์ กับลาพี่หมวกแดงสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น 3 ตัวที่กล่าวมานี้คือดีหมดเลยนะ ส่วนรูทกับดียอดรักผมจะให้เหมาะกับบางสถานการณ์ซะมากกว่าอย่างเช่นไปตีบอส แต่หากไม่มี 3 ตัวข้างต้นที่กล่าวมาจะใส่ลงเข้าไปเล่นก็ได้นะครับ ส่วนวอลลุ่มผมให้โอเคอยู่แต่ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากไม่มี 5 ตัวข้างต้นที่กล่าวมาเลย ก็สามารถเล่นได้นะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ปั้นสดสักเท่าไหร่ ส่วนโดโรธีอันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ มันอาจจะเหมาะกับผู้เริ่มเล่นใหม่จริงๆ เพราะ burst skill มันแรง แต่เมื่อเริ่มเล่นถึงกลางเกมแล้ว เริ่มมีตัวละครดีๆเข้ามา โดโรธีมันจะตกกระป๋องทันทีเลยนะครับ แล้วยิ่งเป็นผู้เล่นหลังเกมก็แทบจะไม่หยิบมาใช้งานกันเลย ก็จนกว่าจะมี buff ในอนาคตนะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับ ถ้าหากเรามีตัวไซเลน ยายลิเตอร์ รูท ดียอดรัก วอลลุ่มแล้ว ผมแนะนำให้เอาลาพี่หมวกแดงเป็น burst 3จะดีกว่านะครับ เพราะว่าลาพี่หมวกแดงเป็นตัว damage ได้แรงจริงๆนะ ต่อมา burst 2หลักๆ มีอะไรใส่ตามนี้ได้เลยนะ เรียงไปเลยคาว นายุตะ เกรฟ นากะ บอง แล้วก็เอสกระต่าย ที่ผมเรียงมาอย่างนี้ก็มีสาเหตุอยู่นะ ถ้าสำหรับมือใหม่แล้วคาว นายุตะ เกรฟ นากะ ผมว่าไม่มีใครแย้งหรอกมั้ง แต่ที่ผมให้บ้องต่ำลงมา มันมีสาเหตุอยู่ตรงที่ว่ามันต้องไปกับทีม 777 ถ้าหากไม่มีอีกตัวมันก็จะเล่นไม่ได้นั่นเอง แล้วยิ่งเป็นผู้เล่นเริ่มต้น การหาอีกตัวละครหนึ่งในทีม 777 มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ ส่วนเอสกระต่ายจะเหมาะไปทางยิงสายทะลุสายปืน snipe หรือไปทางบอสมากกว่า แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ครับ แต่แค่จะเทียบกับตัวข้างต้นไม่ได้ก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากใครไม่มีตัวละครที่ผมกล่าวมาเลย จะใส่ตัวอะไรก็ได้นะ หน้าที่หลักๆของ burst 2ก็คือไม่ buff Attack หรือ Defense ทั้งทีม ก็ heal ทั้งทีม หรือใส่โล่ทีมนะครับ และบางตัวก็อาจจะมีทำ damage ได้สักนิดด้วยนะ ซึ่งตัวละครที่ผมกล่าวมามันคือตัว meta แล้ว สุดท้าย burst 3ง่ายๆเลยครับผมมีตัวอะไรทำ damage ได้แรงที่สุดใส่ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่ติด top top ติด meta มันมีตัวอะไรมั่งล่ะก็ตามนี้เลยครับราพี่หมวกแดงลูกพี่หมวกแดงลิเบอร์น้องซินสกาขาวสกาดำเวสตี้เวอร์ชันอัปเกรดน้องโมและอลิสนะครับจริงๆอลิสเก่งนะแต่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเพราะเป็นตัวละครหนึ่งที่ต้องใช้ skill play ในการเล่นและทรัพยากรในการปั้นค่อนข้างเยอะอยู่ก่อนจะเริ่มเล่นเนี่ยอาจจะต้องศึกษาวิธีการเล่นกันก่อนนะ ทีนี้เรามาดูการจัดทีมให้ได้ประสิทธิภาพกันหน่อยดีกว่าว่าควรใส่อะไรลงทีมดีผมจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่น burst 1ผมจะเลือกเป็นยาลิเตอร์ละกันส่วน burst 2ผมเลือกเป็นนายุตะ burst 3ผมเลือกเป็นลาพี่หมกแดงกับสกาดำนะครับ ทีนี้มันมีช่องว่างอยู่1ช่องควรใส่ตัวอะไรลงไปดีจริงๆในตำแหน่งนี้เขาจะเรียกว่าตัวห้อยนะครับอธิบายตัวห้อยหน่อยมันก็คือเราจะไม่กด burst ในส่วนของตัวละครช่องนี้เลยอาจจะมีบ้างแต่แทบจะไม่กดเลยนะครับแต่จะใช้ skill 1กับ skill 2เป็นหลักแทนนะแต่ถ้าจะแบ่งแบบเข้าใจง่ายๆว่าควรใส่ตัวไหนลงไปดีก็แบ่งเป็น2ข้อใหญ่ตามนี้เลยครับข้อแรกคือให้เล่นแบบจับคู่อย่างคราวนี้ก็ควรจะไปกับเฮมนากะหรือลาพันเซลนะเพราะ skill 2ของคราวบอกเอาไว้ว่าถ้าคราวได้รับผล heal มันจะ buff damage โจมตี 21% ให้ทั้งทีมแล้วถ้าหากเราเอาเฮมไปในส่วนของ skill 1จะบอกเอาไว้อยู่นะครับว่าเมื่อโจมตีชาร์จเต็มจะ heal ให้ทั้งทีมเมื่อเริ่มเกมมาตัวละครจะเริ่มโจมตีเฮมก็ชาร์จเต็มยิงนัดแรกแล้วนะซึ่งผลตรงนี้เนี่ยจะทำให้ส่วนของ skill คาวทำงานได้เลยนั่นเองรวมถึงยังมี buff อื่นๆอีกที่ให้ผลดีมากๆเลยของตัวละครเฮมไหนจะเติมเกจ burst ได้ไวอีกนะขอเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับผมทุกครั้งที่ผมพูดถึงตัวละครเฮมเมื่อไหร่นะมันคือไม่ใช่ตัวละครเฮมที่เปิดจากกาชาแล้วใช้งานได้ทันทีเลยนะเฮมนั้นจะต้องไปทำของรักกันก่อนนะถึงจะดีและมีประสิทธิภาพนะครับตัวละครอื่นๆก็ถ้าใส่นายุตะไปก็ควรจะไปกับคราวหรือเฮมนะ ถ้าเล่นบ้องอันนี้ต้องไปเป็นคู่แบบกำหนดเลยนะต้องอยู่กับทีม 777 เท่านั้นถ้าบ้องไม่มีนัวหรือรูทสักตัวในทีม burst skill จะติด cooldown 60 วินาทีนะครับถ้าไม่มีนัวหรือรูทก็ไม่ควรที่จะหยิบบ้องมาเล่นนะ ตัวสุดท้ายก็นากะกับเทียตัวละครเทีย burst หนึ่งนี้จริงๆมันคือ burst แบบ 0.5 นะอะไรคือ burst แบบ 0.5 ถ้าเรามาอ่าน skill เนี่ยมันจะมีเขียนบอกเอาไว้อยู่นะครับว่าถ้าเราใช้ burst skill เทียจะกลับเข้าสู่ burst 1อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องใส่ตัวละคร burst 1ไปอีกตัวหนึ่งด้วยนะถ้าเราไม่ใส่ burst 1ไปอีกตัวหนึ่งเราก็จะกด burst skill 2 burst skill 3ไปต่อไม่ได้นั่นเอง จัดทีมแบบข้อ 2 คือ เล่นเดี่ยวด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องไปเป็นคู่กับใคร ถ้าเกิดไม่ใช่ buff ให้ทั้งทีม buff บางตัวก็ทำ damage ได้แรงเลย แม้ไม่ต้องกด burst ก็ตาม ถ้าเป็นตัวละคร buff ก็จะเป็นอย่างเฮมเมดแมสแอนนิซัมเมอร์แต่ก็เฉพาะทีมไฟฟ้านะของแอนนิซัมเมอร์เนี่ย ส่วนตัวทำ damage ได้แรงๆเลยก็คือลิเบอร์มิฮาร่าบ่วงโซ่ และน้องโม เกร็ดความรู้เพิ่มเติมก่อนจบคลิปสักหน่อยหนึ่งนะ 1. Root ในส่วนของ skill 2 มีเขียนเอาไว้อยู่ว่า จะเปิดใช้งานเมื่ออยู่ในแนวหลังในการต่อสู้ ในแนวหลังในที่นี้ไม่ใช่ช่องที่ 5 แบบท้ายๆนะ แนวหลังจะอยู่ในช่องที่ 2 กับช่องที่ 4 ลองสังเกตดูนะครับ เมื่อเวลาเริ่มต่อสู้เนี่ย เราจะอยู่ตำแหน่งตัวละครที่ 3 ตรงกลางเลย ถ้าเราลองสลับมาตัวละครในช่องที่ 2 หรือ 4 เนี่ย แล้วลองสังเกตดูนะครับ แบบนี้เรียกว่าอยู่แนวหลังต่อสู้นะ 2. ตัวละคร burst 2 จะมี 2 ตัวละครที่สามารถลด cooldown burst skill ทีมได้ด้วยนะ นั่นก็คือดอลล่ากับเฮมอควาสำหรับดอลลาร์ของผู้เล่นเริ่มต้นแล้ว ถ้าไม่มีตัวละคร burst 1ที่ลด cooldown burst skill ทีมเลย ก็สามารถใช้ดอลลาร์ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับท้ายเกมเนี่ย ดอลลาร์จะไม่ได้เป็นตัวละคร meta สักเท่าไหร่หนึ่งนะ ส่วนเฮมอควาเป็นตัวละครเฉพาะทางเหมาะกับการตีบอสซะมากกว่านะ และก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เพราะงั้นจะไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเนื้อเรื่องไต่หอหรือเคลียร์ห้องจำลองนะครับ 3. ทำความเข้าใจกับการเรียกเข้าสู่ burst 1เข้าสู่ burst 2เข้าสู่ burst 3และเข้าสู่ full burst ด้วยนะครับ เพราะว่าบาง skill เนี่ยมันมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วย อย่างเช่นเมื่อหลอด burst เต็มแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าสู่ burst 1นะครับ และเมื่อเรากด burst 3ไปแล้วหลอด burst จะค่อยๆลดลงพร้อมอักษรขึ้นกลางจอ แบบนี้เรียกว่า full burst นะครับ 4. ถ้าเราให้เกมมัน auto burst ให้เกมมันจะกด burst skill จากตัวละครทางด้านซ้ายสุดก่อนนะครับ สมมุติว่าตัวละครหมวกแดงเป็นตัวละครที่กดได้ทั้ง3 burst ถ้าเอาวางไว้อยู่ทางซ้ายของยาลิเตอร์ เมื่อเข้าสู่ burst 1มันจะกด burst skill ของหมวกแดงนะครับ แต่คราวที่ผมเอาไว้อยู่ทางด้านซ้ายของหมวกแดง พอเข้าสู่ burst 2จะกด burst skill ของคาวนะครับ ตัวอย่างก็เช่นแบบนี้เลย แต่ถ้าหากเราปิด auto burst ไปจะจัดเรียงทีมยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ พอเริ่มเข้าสู่ burst 1ก็เลือกกดเองได้เลยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือการจัดทีมที่รวดเร็วเข้าใจง่ายสำหรับผมที่สามารถสอนให้ได้นะครับ แล้วก็สอนเรื่องของต่างๆ เพิ่มเข้าไปอีกด้วย เอาจริงๆ การจัดทีมอ่ะมันกว้างมากเลยนะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย มันมีทั้งการจัดทีมตามความเหมาะสมของด่าน จัดตามแพ้ธาตุจัดทีมตีบอส จัดทีม PVP เป็นต้นนะ แต่ผมก็พยายาม scope ลงมาแล้วให้เหมาะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ๆ เล่นในส่วนของเนื้อเรื่องหลักเพื่อจะได้อ่านเนื้อเรื่องไต่หอเพื่อเก็บเพชรเคลียร์ห้องจำลองเพื่อเอาใบ skill นะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะ ผมเป็นผู้เล่นหลังเกมก็จริง แต่ก็เป็นเพียงระดับกลางๆนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็ให้กำลังใจด้วยการกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย